ຕໍ່ ສາວໆນະ ອາບນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເອົາ ຂຽວອາບ ຂຽວອາບ ອາບໄວໆ ອາບໄວໆ ອາບໄວໆ. ເອົາ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ກຳລັງຊິໄປໃສນີ້?
ອາບນ້ຳເຊ.
ອາບນ້ຳເຊ ສອງຄົນນະ ຜູ້ສາວນະ.
ອາບນ້ຳເຊ ແລ້ວໄດ້ເລັດນ້ຳເຊແລ້ວມື້ນີ້.
<laughs> ລົງນ້ຳເຊໄດ້. ກຳລັງຊິລົງເຊພີ່ນ້ອງ ຮອດແລ້ວນະ ນ້ຳເຊນະ ຕອນນີ້ນະ. ອັນນີ້ ນ້ຳເຊບ່ອນໄປຂຸດຈິລໍນີ້. ປ້າ ສາວໆກຳລັງລົງອາບນ້ຳເດ້.
ອັນນີ້
ອາບນ້ຳແລ້ວບໍ່ບາດນີ້? ເອົາ ເອົາ ນ້ອງສະໂນນ້ອຍ ອາບນ້ຳ ອາບນ້ຳເລັວໆ.
ອາບນ້ຳ ອາບນ້ຳ ຄ່ອຍໆຫາແມ່ໂວ.
ເຈົ້າອາບບໍ່ເຈົ້າ? ເຈົ້າບໍ່ອາບ
ບໍ່? ອາບບໍ່? ອາບພຸ້ນແລ້ວ ຄ່ອຍອາບກ່ອນ.
ປັກມາຊິ
ເປົ່າໝາກສິບໃສ່ ໃສ່ເປົ່າໝາກສິບນະ. ນ້ອງນາງເດ້
ເອົາອອກໃຫ້ນີ້ນະ. ເອົາມາແຕ່ປ່າພຸ້ນ ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາອອກຢູ່.
ບໍ່ເຫັນເລີຍ
ບໍ່ເຫັນ
ບໍ່ເຫັນເລີຍເນາະ.
ໄປມົນປ່າກີ້ນີ້.
ນ້ອງອາເຈັດນະ ລົງນ້ຳແລ້ວ. ນ້ອງເລີງກັບນ້ອງນາງລຸຍ ໂຕນແກ້ງ. ບັນຍາກາດຍາມແລງພີ່ນ້ອງ ງາມໆເລີຍ.
ອາບທາງນັ້ນລອຍທາງນີ້.
ນ້ຳເຊໃສເຢັນດີຂະໜາດ.
ຄັກກະຫຼີໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຜູ້ສາວອາບນ້ຳ
ມາ
ອາບນ້ຳນຳຜູ້ສາວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາເຄື່ອງມາ ໂດດກັນນະເຮົາກັນ.
ໂດດເລີຍເດີ ໂດດເລີຍເດີ ໂດດເລີຍ. ຕອນນີ້ໃຫ້ສາວອາເຈນນະ ກຳລັງລົງນ້ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍ່າງນ້ອງສະໂນນ້ອຍກຳລັງຈະປ່ຽນເຄື່ອງ ເອົາ ປ່ຽນໄປເລີຍ. ກຳລັງຈະປ່ຽນເຄື່ອງໃຫ້ນ້ອງນາງ ບໍ່ປ່ຽນບໍ່? ເອີ້ນແດ່ ເອີ້ນແດ່ນາງເດ້ນະ.
ເດ້ ຈົນຄ່ຳໄດ້ມັນມາ.
ຈ້າ ທີ່ລໍຢູ່ພຸ້ນນະ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາຢູ່ໄດ້ທາງພຸ້ນເດ້. ທາງພີ້ເພິ່ນວ່າ
ໂດດ
ໂດດເລີຍແທ້ຈ້າ ສອງຄົນນະ. ນາງໆລົງແລ້ວ ຢ່າລົງເລິກເດີ ຢ່າລົງເລິກເດີ. <laughs> ອາບແຖວໃກ້ໆ ອາບແຖວໃກ້ໆນະ ຢ່າໄປລົງເລິກນະ.
ຫຍັງ?
ຂັດແຂ້ງຂັດຂາເດີ ເອົາດິນຊາຍຖູ.
ນີ້ມາກ່ອນ ໝາກຫີນນີ້ ເຫັນເຂົາຖູຢູ່. ຂ້ອຍໄປແຖວເມືອງນອກນີ້ ເຂົາເອົາໝາກຫີນນີ້ຖູນີ້.
ເອົາໝາກຫີນຖູໂລດ.
ງາມໆ ເຫັນເຂົາເອົາຖູຢູ່. ນີ້ເອົາແບບນີ້ນີ້ ເອົາມາຖູ ເອົາມາຖູ ຖູ.
ນ້ອງນາງ ນ້ອງອາເຈນເພິ່ນ ຫົກຖູຫົກສີກ່ອນ.
ค่ำแล้วมันอยากมืดๆนะ แล้วกล้องนะบ่จะได้ปานใดแล้วนะ วันนี้น้องสโนน้อย
ที่ดีนะว่าพี่
<laughs> บังแล้วเด้เนาะ
เวทมาไว้คิดตัวจาก
เอ้า
ก้อนใหญ่นี่
ขาวเลย แพงเขาเลยขาวเลย
<laughs> ขาวเนาะ น้องสโนน้อย
ขาวหมด
ขาวได้สองคนนี่ได้ น้องสโนน้อย
ปั๊บ อิบเลย
กำลังเล้งในการอาบน้ำ อาบเลยเด้อ อาบเลยเด้อ ตัว น้องนางสาหัวพร้อมบ่ บ่สาบ่น้องนางอ่ะ น้องสโนน้อยกำลังลงอาบน้ำ ทางพุ้นกระถูมักกี้หินอีหยังเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เด้ น้ำก็ไหลทาดทาดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำไหลคักกะเลย ต้องค่อยงามตั้งแต่วิวพี่น้องเด้อ โคตรคักเลยนะ วิวนะ
ก้อนใหญ่นี่ หินมาถูก้อนใหญ่นี่
<laughs> แบะเอาโลดนะ ถูแล้วก็แบะเอาโลดนะ ถูแล้วก็แบะไปเลย ได้ล้างหัว ยาล้างหัวอีหยังมีหมดให้กระตอนะ ขัดแข้วถูแข้วเด้อ
วันนี้ไปจุดอาบน้ำเนาะ ผู้สาวบ้านเจ้ามีจักคน
เอาเก็บไปหลายคนนะ
หลาย เอาเก็บไปเก่าหลายคนได้วะ จักคนแท้หลายนะ
สอง
สามคน
หลายจัก
หลาย
สาวเก่าๆ เลยสองคน
สาวเก่าๆ
เป็นอะไรผู้สาวเก่านะ ผู้สาวเก่าเป็นอะไร
หนึ่งอะแม่ฮ้าง ผู้หนึ่งอะเก่าแล้ว อยู่เชฟ 10 20 ปีแล้ว
20 ปี
เออ ละเก่าเนาะ
10 20 ปีเลย
20 ปีเลยผู้สาวเก่า โอ้ ฮอดบ่ 10 ฮอดบ่ 10 คน
ฮอดนะ
รวมหมดฮอดเนาะ โอ้ ทุกคน ถ้าเฮามาเบิ่งบรรยากาศยามแลง ถ้าเขาไปอาบน้ำที่ดีน่าจะ
โอ้ เราสะอาดสะอาด
อ้าว ถู ถู ถู
ไหนๆ อาบน้ำที่มีผมพร้อม
เอาละสิล้างหัวเลยค่ะ ล้างสิล้างหัว อาบน้ำแล้วก็หวีผมไปนำ
ผมเจ้าหนาคักขนาดเนาะ ผมเจ้าหนาคักเลย ผมลายนี่เจ้าน่ะ
ลายบ่
เออ
โอ้ งามงามงาม
ทางพุ้น <laughs> พูดแต่น้ำเด้อ ทางพุ้นเด้อ
แบบนาครินน้ำเนาะ มุดเลย
มุดเลยได้ทางนั้นได้ น้ำก็ไหลคักกะลีเด้อ เบิ่งนะทุกคนนะ น้ำนะไหลทอดทอดทอด น้ำเซบังเหียงนะพี่น้องนี่นะ
บ้านเรา บ้านเรา เราใช่ป่ะพี่ บาลามคือเครื่องบาลาม
อาบน้ำอาบใน ก็หากบหากินแล้วก็ค้ำแรกมาแล้วก็ลงมาอาบน้ำอยู่ในนี่พี่น้อง แต่ว่าเสียดายเนาะแต่พังสั้นโพดทางลงมานะ น้องชโนน้อยก็ล้างบ่หัวนะ
บ่ล่างวาน
มุดเลย มุดเลยบ่มุดบ่ ย่านน้ำบ่ใช่ว่าจะว่าหาปลาได้มุดน้ำเก่ง
อ้าวแบบนี้หาปลากลางคืนเลยจับแบบนี้เลยนะ
โอ้
เออแค่นั้นนะไม่คันยาวนี่น้ำลึกบ่ได้น้ำอุ่นๆบ่ได้ป่าบ่เห็นนะ
เออ
โอ้ ต้องน้ำใสเนาะ มื้อหน้าไอ้มาอยากกินปลาไปหาให้เด้อ
คุณบ่น้ำเมีย
ด้วย
<laughs>
นะชั่วโมงคุกเลย โอ้ยอ่ะ อ้าวหมดแล้วข่าวกินเลย
หมดความข่าวบ่ หมดความข่าวแล้วเนาะ
หมดแล้วข่าว
อืม
โอ้หมดอีกเฮ้ยข่าวอีกโอ้ย
ข่าวเลยนะงามแล้ว
<laughs> ขาวแล้วงามแล้ว คักแล้วสำนี้ก็ขาวแล้วเด้เจ้าขาวสำได้คอยกันยัง
ข่าวแล้ว
บักดำๆนะนี่ขาวแล้ว
ข่าวแล้วมา
<laughs>
กินนาเล็กเชลำ
หน้าเด็กเซรั่ม
ลำยังไม่มาเลยชั่วโมงเสีย
ยับลงมาถูอยู่พี่ยับลงมาถูอยู่น้ำพี่ ถูอยู่น้ำพี่เลย
แล้วเกลืองเหรอจ๊ะ
แข็งบ่ มาแล้วก็ใส่อันนั้นใส่ยาโนดเด้ ใส่ยาโนดแล้วมันก็บ่แข็งแหละ ทำอิฐมันก็แข็งอยู่ เดยังบ่มาเนาะ ผมล้นบ่อาเจนนะ ยับขึ้นมาเทิงพี่อาเจนพี่บ่น้ำซัดพี่
เดี๋ยวนะพี่
เออ
อยู่ในไก่พี่
เอออยู่ใกล้กัน
เอาไปเลยหาปลาก็ได้เลยน้ำเทหาปลาเทานี่นะ
ตึกแหเราตึกแหค่อยเร็วเห็นเราตึกแห
เห็นมาตรงกันพี่มันยังเห็นครับพี่
มาอาบเทิงพี่อาเจนขึ้นเทิงพี่
มาอยู่ตรงกัน
เพราะว่าบ่อนนี้มันน้ำมันซัดแน่เจ้าอันนั้น เอออันนี้อาบทั้งเทิงพี่ ตัวสาวๆอาบน้ำพี่น้อง โอ้ พากันอาบน้ำนะ
ลงไปเอาก่อน เจ้านั่งอยู่ฮะเด้อนั่ง ไปถ่ายรูปบ้านนึง
<laughs>
เออ
ไม่เห็นแต่ว่า
เออไปไป
เอา
เล็บ
ไปไปยังหัว มาเลยมาอย่าหัว
หนึ่งสองสามได้แล้ว อ้าว กู อ้าวไปชิลมน้ำเลยบาดเดียว
เออต่อสาวๆนะอาบน้ำพี่น้องเลย เอาเคี้ยวอาบเคี้ยวอาบ
กูจะตั้งเด้อแล้วกิน
อาบไวๆอาบไวๆอาบไวๆ
กูหรือวันโรคคือ อามัดนั่นแหละเต้
ตายเยอะเชียงลงเด้อเห็นไม่ป่าเอาลงมา
เขามีป่าเขาลงท้ายเลย
อ้าวเอาลงเหรอแม่ อ้าว
นี่ยัง ปืนบ่ทางหลังนั่งที่ดินนั่งหินนะ ผัวคักอะไรเนาะอารมณ์ดีขนาด ผัวเป็นตาหน่ายแท้
มันคักไปหาหัว
คักเนาะอารมณ์ดีเนาะ
น้องนางชาหัวบ่เห็นแล้วอย่าลังหัว สามีเด็ดในกระโตะเอ้ยนะ
โอ้ยาชาโตลาด
ไปน้องนางยับขึ้นเทิงพุ่น น้องนางน้องเรื่องนี่กัน
โอ้แก
ทั้งหลายอย่างแท้อาบน้ำอยู่นี่หลายอ่านท่านเน่นแท้นี่นะใช่ตัวนั้นก็ใช่ตัวนี้อยู่ เครื่องอาบน้ำก็มีเนาะมันยังก็มีหมด
หลายอย่างนะ ก้อยก้อยก้อย
มันยังตัวนั้น
หลายอย่างพี่น้อง
เยอะอีก
สู้แล้วบ่สบู่บ่
ฮะ
สู้แล้วบ่สบู่
ยัง
ยังบ่ทันสู้
อ้าวคุณ
น้ำไหลพี่น้องสัตว์วูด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 เดี๋ยวหาน้ำอ่ะ ต้องล้างเด้อขึ้นมาเด้อเพราะว่ามันเป็นขี้เถ้าเด้ ขี้เถ้ามัน ขี้เถ้ามันหลายได้นะ คักเลยรอพี่น้องวิวงามงามเขาจะอาบน้ำไว้น้ำเสีย งั้นมาถูอยู่พี่นะมาถูอยู่บ่อนน้ำไหลพี่ งั้นมาถูอยู่บ่อนน้ำไหล
บ่น้ำไหลน้ำไหลลงใต้เลยไล่บ่ทันได้
เออมาถูอยู่น้ำไหลเด้อเออมาถูอยู่น้ำไหลเด้อ
โอ้ทางนั้นเราคว้างเหเนาะ
เดี๋ยวมาแล้วพุ่น ทางพุ่นมาแล้วทางพุ่นนะ
นี่ไปอาบน้ำแล้วเราหากมา
มาอาบน้ำน้ำกันเลย
ยังแล้ว ที่ยังหลับ
โอ้ทางพุ่นละควางป่าได้อพี่น้องเด้อพอเท่าอันนั้นเด้อพวก กำลังควางป่าอยู่นะ พระเจ้าหัวพระเท่านั้นเราตกลงตะลุกนะ ว่าแบบน้ำมันดูดลงนะ มันดิ่นผุพุย เอาอาบอาบอาบ
ลึกกว่าเดี๋ยวแกงไฟ
โอ้น้ำกับคุณคักกันเลยนะ โอ้ น้ำใส ทั้งลิ้นทั้งเทิงนะทั้งลุ้มก็ต้องได้คุ้นนะพี่น้อง
บ้านนาคเล่นน้ำเนาะ
สบายเลยน้ำเนี่ยมัน
เย็นบ่
น้อยๆแน่ๆ
เย็นบ่น้ำนะ
ฮะ
เย็นบ่หรือร้อนวะ
อ่ะสบายอาบเลยเย็นเย็นบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนเย็นก็บ่เย็นฮ้อน
พอดี
ดีอาบเลย
พอดีอาบนะ พอดีอาบนะบ่ร้อนบ่หนาวบ่เย็น
มันบ่หนาวมันบ่เย็นแบบว่าสบายบายเลยได้ สบายอาบมา มาเด้อมามาเด้อ
เออนั่นเด้อถึงแล้ว ของผู้บ่าวไปอาบน้ำนั่นเด้
มาอาบน้ำนำแน่ ผู้ชาวชวนน่ะมาเด้อไม่ได้ มาบ้านตะละวะนี่แข้งเมืองชิปอนชวันนักเทศนี่เด้อ
ตลกหลายขนาด
อันนี้หมอตลกได้นี่ได้
อารมณ์ดีเฮฮาม่วนชื่นนะทุกคน
มาเด้อ
หมอตลกเด้อนี่เด้อ
มาเด้อ
เอิ้นผู้บ่าวไปอาบน้ำน้ำเด้อนี่เด้ออาบน้ำบ้านในภาษาบ้านเจ้านะ
ไปเด้อ
ไปเด้อบ่
ไปเด้อ
ไปเด้อเด้อ
ไปเด้อเต้า
ไปเด้อจาน
เออไปเด้อยัน เดี๋ยวไปเด้อเต้า
มาอาเจนมา
อาเจนมันอายกอกอุ้ยอายยัง
ตอนแรกมัน ตอนเล่นยังรับเข้าฟ้าแล้วทุกคน
เรื่องสองแดดซองใส่พี่น้องเอ้ยน้องชโนน้อยก็อาบน้ำนะ เพิ่นว่าเย็น เย็นแห้งว่าตอนนี้นะกำลังหนาวแล้วใกล้จะหนาวแน่แล้วบ่แช่น้ำโดนแล้วเนาะซ้ำนาคแล้วซ้ำนาค
นี่ปากมาตาจิ้วจิ้วจิ้วเลย
ปากกำลังแล่ๆแล้วบ่หนาวแห้งแล้ว
แล้วแล้วแล้วจ้ะ
หนาวแห้งแล้วแสดงว่าพี่น้องเอ้ย นาคน้อยลิ้นน้ำ นาคน้อยลิ้นน้ำพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
เอิ้นผู้บ่าวอาบน้ำนั่นไหมเด้อ
มาเด้อพี่บ่าวมาอาบน้ำน้องแน
สาวชน เออผู้บ่าว่มาอาบน้ำนั่นเด้
พี่บ่าวมาอาบน้ำน้องแน่
เออ
มาน้ำเซน้ำน้องแน่
ผู้ใดสนใจก็ทักแชทเด้อพี่น้องเด้อนี่น้องสโนน้อยนะ
โอ้ ตอนนั่งมันเหี่ยวนั่น
สบายอาบน้ำเซมันออกหมดอรุระ คือเนื้อ
ขี้เหยาขี้ยุ่งไหลไปหมดเนาะ
ออกหมดคือ อันออก
ขี้เหยาขี้ยุ่ง
โอ้ขี้เหงื่อ
ขี้เหยาจนออกมาเลยนะ
ขี้เหงื่อก็ออกมาเลยเหรอ
ออก เล่นน้ำแห้งเลยวิววิวเดี๋ยวมันออก
ເອົາອາເຈນມາດູ ເທີອາເຈນມາ.
ເອົາຊິແລ້ວ ລາວຕັ້ງໃຈອາບ ເຈົ້າກໍບໍ່ອາບນຳລາວ. ໃຊ່ ລາວລອຍຫຼິ້ນລາວ.
ລາວຕັ້ງໃຈອາບແລ້ວ ແລ້ວພຸ້ນຍັງລອຍຫຼິ້ນເສີຍຢູ່ນະ ນາກນ້ອຍນີ້ຍັງລອຍຫຼິ້ນຢູ່ ຍັງລອຍນ້ຳຫຼິ້ນຢູ່ນະ.
ໄປເມືອນີ້.
ແລ້ວລະບໍ່?
ມາ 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 ນ້ອງອາເຈນນັ່ງນະ. ນ້ອງອາເຈນຈະແລ້ວລະບໍ່?
ແລ້ວລະ.
ຊິແລ້ວລະບໍ່? ອາບນ້ຳມາ. ໂອ້ຍ ໜ້າໃສຕ້ອງຍ່ອງຢູ່ເນາະ ຕາຮັກເປັນຕາແພງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ແຕ່ງຕົວງາມໆ ມາແລງຖ້າຜູ້ບ່າວມາຫຼິ້ນ.
<laughs> ແຕ່ງຕົວງາມໆເດີ ມື້ແລງເດີ. <laughs> ແລ້ວບໍ່ນ້ອງເລິງ? ລົງໄປໄລ່ໂຫເຈົ້ານະ. ນ້ອງນາງແລ້ວລະ? ແລ້ວລະ ໄປກັນຂຶ້ນບາດນີ້.
ເປັນອະໄລນ້ອງໆ ຫຼັງຈາກໄປອາບນ້ຳແລ້ວເປັນອະໄລ? ເຢັນບໍ່?
ເຢັນສະອາດ.
ເຢັນເນາະ.
ສະອາດບໍ່? ສະອາດບໍ່ເຈນ?
ມື້ໜ້າຄັນຜູ້ບ່າວມາອາບນ້ຳໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ໄດ້ເນາະ ຄັນຜູ້ບ່າວຢາກມາຫາໄດ້ເນາະ.
ໄດ້.
ມື້ໜ້າຊິພາຜູ້ບ່າວມາຫາຮອດເຮືອນຮອດຊານ. ເຈົ້າຊິພາເຂົາມາອາບນ້ຳຢູ່ນີ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຊິພາມາອາບຢູ່ບໍ່ອາເຈນ?
ຢາກອາບນ້ຳນຳສອງສາວເດີ.
ພາມາອາບນ້ຳເດີ.
ມາອາບນ້ຳນຳກັນເດີ.
ຊິພາມາອາບນ້ຳນຳດຽວ.
ວິດີໂອນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຂໍຝາກໄວ້ພຽງແຄ່ນີ້ທຸກຄົນ. ເອົາ
ຂອບໃຈເດີ.
ບາຍບາຍເດີ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.